สวัสดีครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีของลูกค้านะครับผมเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาส่งมอบรถให้ลูกค้าที่จังหวัดยโสธรนะครับผมลูกค้าเป็นพนักงานเซเว่นนะครับผมเคสนี้ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถนะครับนี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ลูกค้าเคยเห็นรถครับผมลูกค้าได้โอนเงินจองออนไลน์ไปแล้วก็เราก็มาเซ็นสัญญาให้ถึงที่โดยที่ลูกค้ายังไม่เห็นรถนะครับผมอยากจะขอรบกวนสอบถามลูกค้าว่าทำไมถึงไว้วางใจให้บูคาร์เซ็นเตอร์เป็นผู้ดูแลครับผม
ติดตามในเพจค่ะ
ติดตามในเพจมานะครับอันนี้ลูกค้าได้ใช้ตังค์สักบาทไหมครับในการออกรถ
ไม่ได้ใช้
ฟรีดาวน์ของแท้นะครับผมซึ่งฟรีดาวน์จริงๆรับรถ0 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม